ฉันเองก็เคยเป็นเหมือนเหมือนกับเธอ จึงอยากบอกเธอให้เธอ
อ๋อ โชคดีนะที่ไม่เป็นอะไรมาก
นั่นน่ะสิคะคุณแม่
แพ้ว คะ มานี่สิ เดี๋ยวกลับไปเนี่ย เล่าความจริงให้ฉันฟังทั้งหมดเลยนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เอ่อคุณวัยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เอ่อ หมอได้ให้ยานอนหลับไว้พรุ่งนี้เช้าเนี่ยคงจะฟื้นนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวหน่อยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
คุณแม่กลับไปพักผ่อนเถอะนะครับ ดึกมากแล้ว ผมอยู่ดูแลนภัสเองครับ
ก็ได้จ้ะ ไป วันนี้เราก็เหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเยี่ยมใหม่แล้วกันลูก
ป้าแพ้วกับปียาก็กลับไปที่บ้านเถอะนะ ไม่มีใครทำอะไรหรอก
อย่าปฏิเสธเลยนะครับ กลับบ้านกันดีกว่า
แต่พี่ไวคะ พวกนี้มันเป็นสิบแปดมงกุฎนะคะ
หนูกุล มาถึงเวลานี้แล้วเนี่ย ใครจะเป็นอะไรไม่สำคัญแล้วนะ แม่ขอร้องเถอะ ไปพวกเรากลับบ้านไปแพ้ว
ค่ะ ป้าแพ้ว ตกลงคุณปรามาสเขาว่าไงบ้างคะ
เอ้ยโชคดีจริงๆเลยนี่ พอป้าเนี่ยนะอธิบายให้คุณปรางมาศฟังว่าที่พัดทำไปทั้งหมดเลยเพราะความจำเป็นคุณปรางมาศเธอก็เข้าใจ
โล่งอกไป
เออ
แต่ก็เป็นห่วงพี่พัดอยู่ดีอะป้า
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกก็คุณหมอบอกแล้วยังไงล่ะว่าปลอดภัยแล้วยิ่งตอนนี้นะแหมมีคุณไวช่วยเฝ้าดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดรับรองหายวันหายคืน
จริงนะ
โอ้ย ง่วงป้าว่า ป้าจะไปนอนก่อนแล้วนะไม่ไหวแล้ว
อะไร มองอยู่ได้ฉันก็คิดตังค์หรอก
ก็ที่ผมมองคุณ ก็เพราะว่าเมื่อวันนั้นที่โรงพยาบาล คุณบอกว่าถ้าผมตื่นขึ้นมาผมจะเจอคุณ แต่อยู่ดีๆผมตื่นขึ้นมาคุณก็หายไป ผมก็เลยกลัวว่าคุณจะหายไปอีก
ก็ถ้านายยังพูดมากอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวฉันจะหายไปอีก
งั้น ผมมองอย่างเดียวก็ได้
มองก็ไม่ได้
อะไรอ่ะ พูดก็พูดไม่ได้ มองก็มองไม่ได้แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง ผมถึงจะรู้ว่าคุณจะไม่หนีผมไปอีกว่ายังไงครับ
นายก็ไม่ต้องทำอะไรฉันก็ไม่หนีนายไปไหนเล่า
ชิโย
เฮ้ยนี่เดี๋ยวนายจะทำอะไรจะบ้าเดี๋ยวคนอื่นก็ไม่เห็นหรอกไป
เฮ้ย
เด็กๆเขาน่ารักกันดีนะคะ
จ้ะ ทีนี้ก็เหลือแต่คู่ของพ่อนะ ว่าจะลงเอยด้วยดีเหมือนคู่ของลูกหรือเปล่า
ค่ะ
ขอโทษนะคะ ดิฉันจะเช็ดตัวให้คนไข้ค่ะ
เอ่อ ผมเป็นสามีของคนไข้นะครับเดี๋ยวผมเช็ดให้ก็ได้ครับ
ค่ะ
นะครับ
เออ คุณพยาบาลคะ คนไข้ห้องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ยังไม่ฟื้นเลยค่ะ แล้วตอนนี้สามีเธอก็กำลังเช็ดตัวให้อยู่
นภัส นภัส คุณฟื้นขึ้นมาสักทีสิ ลุกขึ้นมาด่า ลุกขึ้นมาว่าหรือว่ายอกย้อนอะไรผมก็ได้ คุณมีแต่ทำให้คนอื่นมีความสุข คุณเปลี่ยนแปลงคนอื่น แต่ผมกลับทำให้คุณต้องเสียใจ ผมขอโทษ ผมรักคุณนะ
นี่ถ้าคุณไม่มา คุณก็คงไม่ได้ยินกับหูตัวเองใช่ไหมคะ ว่าพี่วัยอ่ะทั้งรักแล้วก็ต้องห่วงมันมากแค่ไหน
กุล
พี่วัยไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วล่ะค่ะ คุณไม่อยากรู้สึกผิดไปมากกว่านี้ เขาเอาชีวิตตัวเองเข้าแลกเพื่อคุณ ทั้งๆที่คุณทำร้ายเขา แค่นี้คุณก็รู้สึกแย่เต็มทีอยู่แล้ว
คุณไว้
นภัส คุณเป็นไงบ้างเนี่ย เจ็บมากไหม
นิดหน่อยค่ะ คุณกุล นี่ฉันหลับไปนานแค่ไหนคะ
ก็คืนหนึ่งเต็มๆเลยล่ะ
ป้าแพ้วป้าแพ้วกับปิยาโดนจับหรือเปล่า
ไม่มีใครจับพวกเขาได้หรอก ตอนนี้เขาสองคนอยู่ที่บ้าน ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
งั้นฉันขอร้องคุณเรื่องหนึ่งได้ไหมคะ คุณช่วยดูป้าแพ้วกับปิยาด้วยนะ อย่าให้เขาโดนจับนะคะ นะ นะคะ
ได้ ผมสัญญา
ขอร้องเลยค่ะคุณกุล ฉันคนเดียวที่ผิด
กุล อย่านะพี่ขอร้อง ปล่อยนภัสไปเถอะ
คุณไวยคะ ฉันน่ะเป็นคนไม่ดี ก็สมควรแล้วที่ต้องได้รับโทษ
ไม่นะ ฉันจะไม่ยอมเธอโดนตำรวจจับเด็ดขาด กุล
คุณไวยคะ
โอ้ยพอได้แล้ว รู้แล้วนะว่ารักกันมาก ทำไมฉันต้องมาอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ด้วยนะ ความจริงแล้วอ่ะ คืนนั้นฉันกับพี่ไวก็ไม่ได้มีอะไรกันหรอก
อะไรนะกุล
ก็พี่ไวอ่ะเมาหลับไม่รู้เรื่องเลยขนาดจะยกแขนยังไม่มีแรงเลยจะทำอะไรคุณได้ล่ะคะ เอานะเชิญตามสบายเลยนะคะอยากจะบอกรักหรือทำอะไรแม่นั่นน่ะก็เชิญตามสบายเลยค่ะคุณไม่อยากจะยุ่งด้วยแล้วไม่อยากจะได้ชื่อว่าเป็นนางร้ายในละครแค่นี้นะหงุดหงิด